Du har satt din sista potatis.
Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas allt är bra med er. วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงสำนวนในภาษาสวีดิชที่เราเนี้ยจะเจอกันบ่อยเหมือนกันในชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือสำนวนที่ว่า
Du har satt din sista potatis. You have planted your last potato.
Du har satt din sista potatis. Du har satt din sista potatis. ถ้าจะแปลตรงตัวนะคะ ก็จะแปลว่าคุณเนี้ยได้ปลูกมันฝรั่งลูกสุดท้ายแล้วนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะสำนวนนี้จะหมายความว่ายังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูความหมายของสำนวนนี้นะคะ แอนอยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดว่าใครเนี้ยมีคำถามเกี่ยวกับประเทศสวีเดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษาหรือว่าการมาอยู่เนี้ยก็เขียนคอมเมนต์หรือว่าคำถามเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แอนกำลังรวบรวมคำถามเพื่อที่จะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูความหมายของสำนวนนี้ค่ะ Du har sett din sista potatis. Du har sett din sista potatis ก็จะหมายความว่าเหมือนเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายว่าอีกครั้งนะ หรือว่าแบบเตือนว่าฉันไม่ไหวแล้ว คือถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบมันไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า I have had enough ก็คือแบบเฮ้ยพอแล้วก็คือเหมือนเป็นการเตือนว่าเนี่ยคือครั้งสุดท้ายแล้วนะ ก็อาจจะใช้สำนวนนี้ได้ แทนที่จะพูดตรงๆว่าฉันไม่ไหวกับคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ Du har sett din sista potatis ไม่ได้หมายความว่าฉันเนี่ยปลูกมันฝรั่งลูกสุดท้ายนะคะ แต่จะแปลว่าฉันเนี่ยไม่ไหวกับคุณแล้วก็คือเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนั่นเองค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะเพื่อนๆที่แอนเห็นชาวสวีเดนใช้เนี่ยเขาจะใช้เป็นแนวแบบขำขันมากกว่าเหมือนเวลาที่เราแบบว่าโกรธเพื่อนหรือว่าโกรธญาติพี่น้องเราเราบอกว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะแบบเหมือน warning อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่คนสวีดิชเนี่ยจะไม่ค่อยโกรธคนน่ะคือจะเป็นสำนวนแบบเหมือนเล่นๆมากกว่าเหมือนแบบเฮ้ยครั้งสุดท้ายแล้วนะอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นแฟนชาวสวีเดนของเราเนี่ยทำอะไรผิดมาใช่ไหมแล้วเราอยากจะบอกว่าเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วนะก็คือแบบลูกสุดท้ายอ่ะมันฝรั่งลูกสุดท้ายเราก็อาจจะพูดกับแฟนเราว่า Nu har du sett din sista potatis. Nu har du sett din sista potatis ก็จะแปลว่าแบบเหมือนกับว่าเนี่ยเป็นการ warning ครั้งสุดท้ายแล้วก็คือแบบ I have had enough นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจำสำนวนนี้ไม่ได้นะคะ และอยากจะบอกกับเพื่อนชาวสวีดิชว่าไม่ไหวแล้วนะ หรือว่าแบบเตือนครั้งสุดท้ายหรือว่าอีกทีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะพูดว่า Jag har fått nog. Jag har fått nog ก็จะแปลว่า I have had enough หรือว่าคือฉันไม่ไหวแล้วนั่นเองค่ะ การใช้ประโยคนี้นะคะ Jag har fått nog เราจะใช้กับ preposition หรือคำบุพบท av นั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าแอนอยากจะพูดว่าฉันเนี่ยไม่ไหวกับเธอแล้วใช่ไหมคะ แอนก็จะพูดว่า Jag har fått nog av dig.
Jag har fått nog av dig ก็คือฉันเนี่ยไม่ไหวกับเธอแล้วหรือว่าเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายของเธอแล้วนั่นเองค่ะ แอนเคยได้ยินเพื่อนบางคนนะคะ แทนที่จะพูดว่า du har sett din sista potatis เขาก็จะพูดว่า du har rullat din sista kebab Du har rullat din sista kebab ก็คือเหมือนเป็นเคบับโรสุดท้ายนั่นเองค่ะ ก็ความหมายก็เหมือนเหมือนกันนั่นเองค่ะ ก็คือเนี่ยเป็นเคบับอันสุดท้ายก็คือเหมือนเป็นการ warning ว่าเนี่ยครั้งสุดท้ายนะ มีแค่อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ สำนวนนี้ Du har sett din sista potatis ก็จะหมายความว่าเป็นการเตือนว่าฉันเนี่ยเหลืออดเหลือทนกับเธอแล้วเหมือนเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ หรือที่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า I have had enough หรือว่า you have crossed the line นั่นเองค่ะ แล้วก็สำนวนนี้ส่วนใหญ่นะคะ เราจะไม่ค่อยได้ยินในวัยรุ่นสมัยนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยหรือว่าวัยกลางคนนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้สำนวนนี้ หรือว่าคำว่าฉันขอเตือนครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้ใน Anne's Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!